มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวใหญ่เปลี่ยนกระเป๋า รื้อเจอลอตเตอรี่ กรี๊ดลั่น โชคหล่นทับ 6 ล้าน หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ โดยรางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 205690 ค่ะ ล่าสุดค่ะ 23 พฤษภาคม 2567 มีรายงานว่าที่บ้านเลขที่ 179 หมู่ที่ 3 ตำบลตำดม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ พบนางเลน จารัต อายุ 52 ปี ถูกรางวัลลอตเตอรี่นะคะ เป็นรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบได้เงินมา 6 ล้านบาทค่ะ โดยผู้โชคดีรายดังกล่าวเล่าว่าตนเองรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่โชคดีเพราะว่าตนเองลำบากมามากแล้วทั้งชีวิต เมื่อเดือนเมษายน 2567 ตนเองทำความสะอาด หิ้งกุมารอุ้มบุญ จากนั้นก็มานั่งพักแล้วก็เหมือนจะหลับ แต่ว่าหูตนได้ยินเสียงมีคนกระซิบข้างหู บอกเลข 205691 ให้ไปหาซื้อ ต่อมาตนเองต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดินมาที่ตลาดสดลำดวนหาซื้อเลข 205691 ที่ได้ยินแต่ว่าไม่มีเลขดังกล่าวมีแต่เลข 205690 เหลือเพียง1ใบก็เลยซื้อเลขอื่นอีก3ใบนำมาเก็บไว้ที่กระเป๋า พอถึงวันกองสลากออกแล้วตนเองนำลอตเตอรี่3ใบที่ตนเองซื้อมาตรวจไม่ถูก แต่ว่าใบที่ตนซื้อมา 205690 หาไม่เจอไม่รู้ว่าเอาไว้ซอกไหนในกระเป๋าจึงไม่ได้สนใจ กระทั่งวันนี้ตนเองไปตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ พอซื้อเสร็จก็ขึ้นรถยนต์กลับบ้านจังหวะอยู่ในรถก็นำกระเป๋าใบเก่าพร้อมกับรื้อของนำมาใส่กระเป๋าใบใหม่ตนจึงเจอลอตเตอรี่อีก1ใบก็คือ 205690 พร้อมกับตรวจพบว่าถูกรางวัลที่ 1 6 ล้านบาทตนเองดีใจมากตะโกนภายในรถยนต์ว่าถูกรางวัลที่ 1 พอมาถึงอำเภอลำดวนจึงรีบเข้าแจ้งความบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะเข้าบ้าน จากนั้นพบว่าญาติๆและก็เพื่อนบ้านที่ทราบข่าวก็มาแสดงความยินดี ซึ่งหลังจากนี้ตนเองจะนำเงินที่ได้มาต่อเติมบ้านให้กับพ่อที่ขาดอยู่ และจะนำไปทำบุญที่ตนได้บนเอาไว้ ส่วนเงินที่เหลือก็เก็บไว้ใช้บั้นปลายชีวิตต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ